เบอร์หนึ่งแห่งวงการอาหารไทยราชินีแห่งวงการอาหารไทยมีแค่คนเดียวเท่านั้นนี่คือพี่ตุ๊กตาแห่งบ้านยี่สารนี่คือร้านบ้านยี่สารปกติอยู่ที่ศาลาธรรมโศกพุทธมณฑลสายสองวันนี้พัฒนาให้แม่งเข้ามาไกลเมืองมากขึ้นมาอยู่ที่วัดไร่ขิงฝั่งตรงข้ามเนี่ยทางวัดไร่ขิงเนี่ยเขามีโครงการว่าเขาจะทำตลาดน้ำฝั่งนี้เพิ่มก็เลยเชิญเรียนเชิญคุณแม่มาเป็นท่านประธานการเปิดงาน Let's go ไปบ้านยี่สารตำนานสิบแปดล้านปีแปลว่าสาขานี้เป็นสาขาที่พวกคุณมาเพราะว่ามันร่มรื่นร่มเย็นเป็นธรรมชาติแต่ไอเรามาเราไม่ได้มากินข้าวนะ
มาทำอะไรอ่ะ
มาเอาสูตรเหมือนเดิม พากุ้งแม่น้ำเนี่ยคือต้องเอากุ้งไปเผาใช่ไหมแม่
ใช่ โอ้ไปเผา
เผาแบบครึ่งสุกครึ่งดิบอย่างงี้ไหม
อ่าถูกต้องเขาเรียกผ้าเนี่ยมันต้องครึ่งสุกครึ่งดิบถ้าเกิดเราดิบเลยนะมันแข็งเออ
เออเพราะกุ้งมันตัวใหญ่นะแต่ยากที่สุดคือตอนทำเผากุ้งเพราะว่าเขาจะต้องเผากุ้งให้มันมันสุกแต่ตัวเนื้อต้องใส่ตรงกลางเพื่อให้รสหวานอยู่ในเนื้อ
อ่า
แล้วถ้าทำไม่ดีอ่ะ
ไง ก็ต้องซื้อกุ้งกูไง
เออ จบไหม
ทำไมเจ้าว่าถึงชวนแม่มาเปิดที่นี่แม่มาทำบุญที่นี่บ่อยหรือว่าไง
มาทำบุญที่นี่บ่อยอันเรื่องที่หนึ่งแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นตลาดน้ำวัดไร่ขิงเราก็เลยมานำร่องมาเปิดร้านอาหารให้คนมาแบบเออตรงนี้นะมันมีที่เที่ยวเนี่ยที่เที่ยวข้างบนนะเห็นไหม
อ่า อ๋อ
เยอะแยะเลยแล้วก็มากินอาหารแล้วต่อไปก็
เขาจะเปิดเป็นฝั่งทนไหวใช่ไหม
ใช่เปิดเหมือนดอนหวายเลยอย่างนั้นเลยแล้วก็เลยนำร่องโอ้เก่งเนี่ยดูวิธีทำกุ้ง
เฮ้ยนี่ดูนะกู
ชอบชอบทำบุญ
อะไรนะ
กูไม่ได้ใส่ไข่แดงลงไปนะ
โอ้โห
เป็นแป้งเป็นแป้งผสม
ไม่น่าเชื่อเปิดปุ๊บเจอปั๊บนี่ดู
แบะหลังก่อน
ป๊าดนะ
กุ้ง
โอ้โหเลิศ
น่ากินขนาด
ให้ไวให้ว่อง มาแล้วจ้า
แม่ดูดิ น่ากินขนาด
ผ้านี่ต้องลดอะไรนำดิแม่
เปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มแต่จริงๆแล้วมันจะไม่โดดกันนะสามรสเพราะว่ามันมันไม่ใช่ยำมันเป็นผ้าแบบโบราณนะถึงใส่น้ำพริกเผาเราจะเห็นผ้าทั่วไปมันก็ธรรมดาไปใช่ไหมมันกินที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดผ้าแบบโบราณอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าเรื่องมันเยอะ
จ้ะ
ทำไมมันต้องใส่ลำดับขั้นนะแม่ถามหน่อย
อ่าคือ
มันคือเรื่องของกฎเหรอ
ใช่น้ำตาลกับน้ำปลาเนี่ยเราต้องคนมันเจอกันนะแต่มันก็ละลายแต่ถ้ามันไม่เจอกันมันจะไม่ละลายพูดทำไมวะ กูว่าคนดูเขางงนะเนี่ย
เออกูงงดีมันดี
คำถามคือพอเอามาเทยำมันไม่เจอกันได้ไง
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการล้อเลียนแบบได้น้องๆหนูทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดื่มเก๊กฮวยบูดน้อยๆ
พญานาคครับ อ๋อ
วันนี้พามาวัดเหรอจ๊ะ
เปล่าวันนี้พามาร้านของคุณแม่สุดที่รักเพราะว่าเขาเปิดร้านใหม่เบอร์หนึ่งแห่งวงการอาหารไทยราชินีแห่งวงการอาหารไทยมีแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะว่าไม่มีคนอื่นอีกแล้วไอ้เฮียมีเขาคนเดียวนี่คือพี่ตุ๊กตาแห่งบ้านยี่สาร นี่คือร้านบ้านยี่สารปกติอยู่ที่ศาลาธรรมโศกพุทธมณฑลสายสองวันนี้พัฒนาให้แม่งเข้ามาไกลเมืองมากขึ้น มาอยู่ที่วัดไร่ขิงฝั่งตรงข้ามคือวัดไร่ขิงกับซอยดอนหวายรู้จักดอยตลาดดอนหวายใช่ไหมมึงข้ามสะพานกลับไปเลี้ยวซ้ายก็ตลาดดอนหวายวัดไร่ขิงนี่คือที่สุดแห่งเทพเจ้าสายมูยิ่งใหญ่อลังการส่วนมากเขาก็ไหว้ไหว้พงไหว้พระที่นี่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยทางวัดไร่ขิงเนี่ยเขามีโครงการว่าเขาจะทำตลาดน้ำฝั่งนี้เพิ่มเพื่อจะทำแข่งกับดอนหวาย
แล้ว
คู่กันก็เลยเชิญเรียนเชิญคุณแม่มาเป็นท่านประธานการเปิดงาน
คุณนี่เป็นคนความรู้แน่นมาก
แม่เราฟังเมื่อกี้เมื่อนาทีหนึ่งกูเล่าเหมือนเป็นเรื่องเป็นราวรู้มาสิบปี
เหมือนทำกันบ้านมาทั้งหลาย
อย่างดีก็บ้านยี่สารเนี่ยปกติเนี่ยคนเคยคนคนน่าจะเคยดูแล้วนี่คือยืนหนึ่งอาหารไทยรู้จักคำว่ายี่สารไหมยี่สารคือที่ไหน
คือที่ไหนคะ
บ่อปูกูไง ตรงบ่อปูอ่ะ
นี่คุณเป็นลูกชายที่พัดพรากกันมาหรือเปล่า
เอาเอามาเหอะมึงพูดไปเรื่อยเสร็จแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีพวกซีฟง seafood แม่เนี่ยเขาจะทำอาหารไทยสไตล์สมุทรสงคราม Let's go ไปบ้านยี่สารตำนานสิบแปดล้านปีแปลว่าแม่อายุประมาณสิบเก้าล้านปีนะแปลว่าสาขานี้เป็นสาขาที่พวกคุณมาเพราะว่ามันร่มรื่นร่มเย็นเป็นธรรมชาติแต่ไอเรามาเราไม่ได้มากินข้าวนะ
มาทำอะไรอ่ะ
มาเอาสูตรเหมือนเดิม เอาสวัสดีจ้า
สวัสดีกำลังเมาอยู่เลย
ไปไหนเมีย
ผู้หญิงข้างๆคือใคร
ผู้หญิงฆ่าใครจะแตะไปนู่นแล้ว
เมียเมียกูอยู่อยู่บ้านเขาอยู่ร้านเขาถอดรองเท้ามาอยู่ร้านตัวเองเอี้ย
เออ ใช่จริงๆแล้วอยู่แพอยู่เรือเขาต้องถอดรองเท้า
เอาไปกับเขาด้วยเออโอ้โหดูเล็บดิโอ้โห
ไปด้วยเออ
ให้ถ่าย
นุ่ง
สาว
หน้า
นุ่งผ้าถุงแดง
แซ่บ
ให้ถ่ายหน้า
นุ่งผ้าถุงแดงเอ
สาวแซ่บวันนี้แม่มาร้านนี้เนี่ยเพิ่งเพิ่งเปิดมากี่วัน
อ กำลัง สิบวัน
วันนี้เท่าไหร่วะยี่แปด
อ๋อเปิดมาสิบวันแล้ว
แล้วก็ร้านเนี้ยแม่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงเวลาคนมาจะมาถูก
สิบโมงเพราะเราเราอยู่ใกล้วัดไงเราต้องเปิดประมาณนี้เผื่อพระลงมาฉันก็
ไม่เปิดเจ็ดโมงมาเลยอ่ะ
ก็ว่าอย่างนั้นแล้วแม่ครัวไม่ยอมถ้าเปิดเจ็ดโมงนะแม่
<laughs> หยอกหยอกหยอก เปิดสิบโมงเป็นกี่โมง
ปิดสามทุ่ม
เฮ้ยสามทุ่มเลยเหรอแล้วแล้วตรงเนี้ยขายอาหารเหมือนที่ร้านเก่าปะ
ก็ค่อนข้างจะคล้ายเหมือนเหมือนกันแต่ว่าบางอย่างก็ลดลงไปเพราะเมนูแม่มันเยอะไงถ้าเกิดขายหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำก็ไม่ไหวนะ
แล้วเธอทำเป็นทุกอย่างทำไม YouTube แม่ตุ๊กตาเคยไปดูหรือเปล่ากูว่าสอบประมาณห้าร้อยเมนูแล้วเฮียทำเป็นทุกอย่างบนโลก
ใช่ ใช่ ประมาณนั้นแหละห้าร้อยกว่าเมนูแล้วแต่วันแต่วันนี้เรามีเมนูเด็ดนี่
ไม่รู้จะทำยังไง เมนูใหม่เหรอ
ใช่มากับเจ้าสมุทรจะธรรมดาได้ยังไงโอ้โห
เชิญเลยค่ะก่อนที่เราจะกินข้าวฝีมือแม่ตุ๊กตาเรามาดูก่อนว่า
เออมาดู
ทำข้าวทำยังไง เพราะว่าอีกหน่อยอ่ะร้านแม่ร้านอยู่ตรงเนี้ยตรงแม่น้ำใช่ป่ะผมว่าแม่หากุ้งกุ้งแถวเนี้ยมันต้องมีแหละแต่แม่อาจจะหาใหญ่ๆไม่ได้ผมก็เลยมาฝาก
อืม ใช่โอ้โหเห็นไหม
แล้วแม่ก็เอาไว้ขายอะไรกันที่ร้านอ่ะ
น่ะน่ารักงั้นเดี๋ยวต้องลงเฟซแล้ว
มันจะใหญ่สักขนาดไหนเชียว
ไม่ใช่ปกติบ้านเราไม่แต่แม่น่าจะเอาไว้เอาไว้ขายที่นี่ไงเพราะแถวนี้น่าจะมีเอาไว้ขายนะ ใครเลือกอะไรเปล่าวะแล้วแม่เขาจะขายอะไรเนี่ย
สี่หมื่นกว่า
<laughs>
ถ้าว่าสี่หมื่นกว่าเจ้าอาวาสสั่งปิดเลยเนี่ย
แม่
แล้วว่าปิดเลยเหรอ
แม่โน้ตเอากุ้งมาฝาก
โอ้โห
เอานี้แหละขาย
บอกแล้วถ้าเจ้าสมุทรเข้ามาเขาไม่เล็กอะเขาใหญ่ตลอดดูดูหุ่นเขาได้ดูตัวเขาได้เขาถึงชื่อเจ้าสมุทรไง ฟาดหน้าใหญ่กว่าหน้าแม่อีก เห็นกุ้งแล้วไม่เห็นแม่เลยไหมตกลงอะไรกุ้งตกลงอะไรแม่โอ้โห
ได้ นี่ตัวเจ็ดขีดนะเนี่ย
เจ้าสมุทรเขามีของใหญ่อยากกินของโอ้โห
นี่มันใหญ่จริงๆนะเว้ยเนี่ย ใหญ่ชิบหายเลยวะ
อยากกินนี่แหละวันนี้เดี๋ยวจะมอบเมนูให้เจ้าสมุทร
มีอะไรอยากบอกแคชเชียร์ที่คะ
มอบเมนูให้เจ้าสมุทรเอาไปขายที่นู่น
ไม่ ไม่ต้อง อย่าเอาฝีมือคุณมาไว้ร้านผม
อันละทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูทำไม่อร่อยไอ้สัตว์อย่าเอาความสามารถ
โอ้ย อันนี้
กับความเก่งมาให้กูทำกูไม่ทำ
เขายำแบบโบราณโบราณก็จะ
ก็นั่นแหละร้านผมน้ำยำคือตักน้ำยำเสร็จใส่พริกเสิร์ฟ
บอบอบอเดี๋ยววันนี้จะให้ทำให้ดูต้องทำอย่างนี้แล้วไปทำขายเลิศโอ้โหนี่เรามาดูวัตถุดิบหลักกันดีกว่าวันนี้พล่ากุ้งสะดุ้งของเจ้าสมุทรเขาโอ้โหเจ้าสมุทรมาใหญ่ตลอดนะเนี่ยเมื่อกี้เอาไปจับมาจากนั้นได้ไหม
<laughs> อ่า ใหญ่มาก ก็น่าคลองตรงนี้มันไม่เมื่อก่อนมันต้องมีเยอะมากนะแม่กุ้ง
แม่น้ำไหนเนี่ย ใช่
ใช่ไหมคลองเนี้ย
ใช่แม่น้ำนี่เยอะตอนนี้ปลาเยอะมากนะ
เพราะมันอยู่หน้าวัดไง
ใช่
พากุ้งแม่น้ำเนี่ยคือต้องเอากุ้งไปเผาใช่ไหมแม่
ใช่โอ้ไปเผา
เผาแบบครึ่งสุกครึ่งดิบอย่างเงี้ยไหม
อ่าถูกต้องเขาเรียกผ้าเนี่ยมันต้องครึ่งสุกครึ่งดิบถ้าเกิดเราดิบเลยนะมันแข็งเออ
เออเพราะกุ้งมันตัวใหญ่นะ
ใช่วัตถุดิบหลักมันมีแล้ว
กุ้ง
เรามาดูส่วนผสมกันว่าส่วนผสมของไอ้คำว่าพล่ากุ้งสะดุ้งจริงๆเนี่ยมันคืออะไรบ้างแรกเลยต้องมีนี่
โอซาบิ ตะไคร้ค่ะ
อ่าตะแคร้ตะไคร้
ตะแคว
ตะไคร้
ตะแควมุกไปหมดแล้ว
โอ้ยตะโกน
จัดถ่ายไปถ่ายไปห้าร้อยเทปแล้วแจกสูตรอะ
เออเจ๊
ถ่ายจนไม่รู้จะสอนที่อะไรแล้วอะ
เออ
ไม่รู้จะมุกอะไรจะเหลือ
วันนี้
ก็ไม่รู้จะเอามุกอะไรเป็นมุกอะไร
เออเอาเอาเดี๋ยวมีคนช่วยตำแล้ว ขอใบมะกรูดหน่อยจ้าในครัวอ่าตะไคร้นี่หอมแดง
หอมแดง
พริกกะเพรา
อ่า
สะระแหน่
อ่า
มะนาวนี่เครื่องปรุงนะก็มีมะนาวมีน้ำตาลมีน้ำปลามีเกลือมีน้ำพริกเผาเนี่ยอ่าเรียบร้อยแล้วไม่ยากก็มีมะม่วงด้วยอ่ะ
ไทย แค่นี้เอง
เรียบร้อยแค่นี้เองน้องง่ายนะเมนูนี้
ง่ายๆแต่ยากที่สุดคือตอนทำเผากุ้ง
เพราะอะไร
ใช่
เพราะว่าเขาจะต้องเผากุ้งให้มันมันสุกแต่ตัวเนื้อต้องใส่ตรงกลางเพื่อให้รสหวานอยู่ในเนื้อ
อ่า
แล้วถ้าทำไม่ดีอ่ะ
ไง ก็ต้องซื้อกุ้งกูไง
เออ จบไหม เดี๋ยวเราสะดุ้งกับกุ้งก่อนเอากุ้งไปสะดุ้ง
เผาไฟ
สลัดคาวนิดนึงอ่ะนี่สลัดลวกน้ำนิดนึงสลัดปุ๊บแล้วค่อยเอาไปเผา
ได้จ้ะอ๋อเป็นเคล็ดลับแม่ใช่ไหม
ใช่
แม่กรรไกรบ้านแม่แม่งเหมาะกับการทำอย่างอื่น
โอ้ยอันนี้ใครเอากรรไกรอันนี้มาให้โอ้ยเวรกรรมมึงเอากรรไกรมาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ร้านแม่ก็เพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหม
ใช่
สิบวันลูกน้องลูกน้องยังไม่เรียบร้อยเพราะร้านไม่เปิดเต็มที่ใช่ไหม
ใช่ ยังไม่ได้เปิดเต็มตัว
ก็จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆไม่เหมือนอยู่บ้านนู้นแล้วอยู่บ้านนู้นก็อ๋อ
พร้อมแล้วป่านนี้
พร้อมเสร็จเรียบร้อย
ลูกน้องก็นักเรียนทางนั้นเลยลูกศิษย์เจ้าอาวาส
<laughs> ลูกเจ้าวาดทำไมทำไมเจ้าวาดถึงชวนแม่มาเปิดที่นี่แม่มาทำบุญที่นี่บ่อยหรือว่าไง
มาทำบุญที่นี่บ่อยอันเรื่องที่หนึ่งแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นตลาดน้ำวัดไร่ขิง
อ่า อ๋อ
เขาจะทำเป็นตลาดน้ำวัดไร่ขิงเราก็เลยมานำร่องมาเปิดร้านอาหารให้คนมาแบบเออตรงนี้นะมันมีที่เที่ยวเนี่ยที่เที่ยวข้างบนนะเห็นไหม
อ๋
อ่าเรือ
เยอะแยะเลยแล้วก็มากินอาหารแล้วต่อไปก็
อ เขาจะเปิดเหมือนฝั่งทนไหวอย่างงี้ไหม
ใช่เปิดเหมือนดอนหวายเลยอย่างนั้นเลยแล้วก็เลยนำร่องโอ้เก่งเนี่ยดูวิธีทำกุ้งนี่ดูวิธีทำกุ้งกุ้งกิ้งเนี่ย
ต้องทำเก่งแหละเขาทำเป็นอย่างเดียว seafood นอกจากนี้ก็ทำไม่เป็นแล้วเฮ้ยนี่ดูนะ
ฝาหม้อ
เฮ้ย
ชอบชอบ
กู
อะไรน่ะ
ทำบุญ
กูไม่ได้ใส่ไข่แดงลงไปนะ
โอ้โห
เป็นแป้งเป็นแป้งผสม
ไม่น่าเชื่อเปิดปุ๊บเจอปั๊บนี่ดูเขาบอกกุ้งอร่อยหวงหัว
ไม่น่าเชื่อแม่อย่าพูดอย่างนี้ไอ้นี่เดี๋ยวคนอื่นเขาคิดว่าผมอ่ะเขา
เปิดปุ๊บเจอปั๊บ
เออ
คิดก็จะคิดว่าผมอ่ะแม่งใช้แต่ของปลอม frozen แช่แข็งที่อะไรทุกวันเนี้ยคนก็คิดอย่างนี้งั้นแหละ
เออ ใช่คนจะคิดอย่างนี้
แล้วจริงๆแล้ว
แปะหลังก่อน
ป๊าดนะ
กุ้ง
โอ้โหเลิศไปร้านโน้ตทุกวันนี้ยังอยากไปต่อมันไกลกันเนาะถ้าใกล้นะฉันจะไป บ่อยๆฉันอยากให้ลูกฉันได้กินของดีๆเรียนโอ้โห
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยคือเขาเรียกก็คือมันมันใช่ไหมแม่เขาเรียกว่าตับมันข้างใต้นี่คือกระเพาะอาหารมันเนี่ยอันนี้
ป๊าด อืม อันนี้อ่ะอืม
เสร็จแล้วแม่ถึงเสร็จแล้ว
อืมใส่ไป
อ๋อถ้าของสดนี่ก็คือมันไม่เละนะ
มันมันจะไม่เละเนี่ยอย่างเงี้ยมันมันจะไม่เลอะไม่ติดอะไรเลย
แก้ข่าวนะคะใครบอกว่าเจ้าสมุทร frozen นะคะ
ถ้ากูทำมันกุ้งขายได้กูรวยแล้วเนี่ย
อืม แม่ลูกน้องนี่มันเจริญพรจริงๆกระทะเล็กมันฝาหม้อกูใหญ่ไปถึงมหาชัยนู่น จะเล่าอะไรให้ฟังในครัวยังมีรอขอไล่ขิงอยู่เลยหม้อยืมหม้อวัดมาใช้ในทุกวันนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปคืน
ไอ้
<laughs> วันนั้นจะต้มนั้นมึงข้ามไปวัดโน่นวัดอยู่ฝั่งโน้นไปยืมหม้อวัดมาก่อน
โอ้ร้านเปิดเร็วแต่พูดถึงอ่ะตอนนี้ไอ้ไอ้ตัวแพรเนี่ยเขามีอยู่แล้วแม่ก็มาเอาโต๊ะเก้าอี้อะไรมาลงใหม่ว่างี้
เออ มาปรับปรุงข้างล่างช่วงล่างช่วงบนแม่ก็ทำใหม่หมดเลย
โอ้ก็พื้นมันไม้มันมีคงผุเนาะ
ใช่แล้วนี่ในแอดก็ออกแบบใหม่นะเนี่ยปกติแล้วมันจะสูงกว่านี้เท้าแข็งไม่ได้อะไรเงี้ย
แต่ผมว่าตรงนี้ดีนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้สะพานแล้วมันมีแบบมีร่มเงาตลอดเวลากลางวันนะบางทีกูมากินกูไม่ชอบมันร้อนอันนี้เราถ่ายแบบบ่ายโมงบ่ายสองอะแม่งเย็นเพราะว่ามันมีสะพานอยู่ใกล้น้ำบางทีมัน
อ่า ใช่แล้วตอนเย็นนะโอ้โห
เป็นแพออกไปมันร้อนไป
บรรยากาศยังไง
ตอนเย็นนี่บอกเลยว่าฟินเวอร์
บรรยากาศน่าเสียเสียสาวอ่ะ
ใช่ ดีด้วย
ใช่ แม่
โอ้ย
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะดูตัวอย่าง
นนนอยู่ข้างหลังนะ
ก็คือล้างให้สะอาดใช่ป่ะ เสร็จแล้วก็เอากระเพาะปัญหาหลักคือเราต้องเอากระเพาะมันออกถ้าเราไม่เอากระเพาะออกมันจะมีปัญหากระเพาะมันคือส่วนที่มันเป็นมันกินอาหารเข้าไปอ่ะมันจะทำให้มันของเสียเออใช่
ใช่มีกลิ่นเนาะ มันจะมีกลิ่น
แล้วเดี๋ยวก็ลวกนิดนึงแล้วเราก็
อ่าสลัดข้าวนิดนึงแล้วค่อยเอาไปย่างเอาไปเผาเอาไปปิ้งเอาไปอะไรแล้วแต่เรา
เดี๋ยวเรามีตัวโบทอชไหมที่เนี่ย
นั่นแหละไอ้ทอทอสนี่แหละเมื่อกี้โทรไปแล้วกี้โทรบอกนายแอดแล้วเอาไอ้
มีไหมลูก
เป็นที่จุดแก๊สได้แม่เอาอะไรเอาอะไรมาให้นะ
ทอกทอกมาให้หน่อย อะไรทอกทอกไม่รู้พูดไม่เป็น พ่อมึงถามอะไรของแม่มึงไอ้ทอกทอก ไอ้ที่พ่อมึงชอบทำแบบเนี้ยกับกับกับไอ้นั่นอ่ะเออพ่อมึงชอบทำไอ้ทอกทอกอ่ะแม่มึงจะไปทำอะไรเขาถามบอกว่าเอาจะมาทำกุ้งไงเขาก็เข้าใจ
พ่อมึงชอบทำด้วยเป็นไง จานเนี่ยที่ร้านมันจะใส่ได้หมดไหมวะ
ฉันอยากจะเห็น
เออฉันมีฉันมีจานใหญ่
แม่ดูจานที่แม่ใส่มาน่ะกุ้งเนี่ยแม่งใหญ่กว่าจานอีกเนี่ย
รอแป๊บ โอ้ก็ฉันไม่เห็นความจริงไง
จานเปร
ก็ได้แต่ปีน
กุ้งกูเนี่ย
แต่ปีนฟุตบาทนิดหน่อย
เอ้ยได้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 
เออเออได้ได้
ได้อยู่แม่ได้อยู่
ได้โอเค
อย่า
นี่นี่อันนี้อันนี้นี่ของดี
วุ่นวายมันตายวันแรก
อย่าซนนะนั่นเป็น
เออ
mock up แม่เพิ่งไปติดไว้เมื่อกี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะใส่ลาบีเอ้ผ้าให้มันกินนี่นะ
ของด อันนี้อร่อย
ลูกโดดไหมแม่
ลูกโดดกินแล้วโดดลงน้ำเลยนะ
เออ แม่ซื้อที่ไหนไอ้ต้นอย่างเงี้ย
ซื้อเขาซื้อแถวนู่นบางใหญ่บางพีบางเอาไปให้เลยยกไปอันนู่น
เธอนี่มีขายเหรอ ไม่เอาวันนี้ไม่ได้
นู่นเอาไปเลย ไม่เอาไม่เอาฉันมีสองต้น
เดี๋ยวเขาจะไป
ข่าวหน้าข่าวหน้า
ไม่เอาคราวนี้เราจะคราวหน้าทำไมอ่ะ
ไม่วันนี้ต้องไปไอ้ไอ้ดิสนีย์แลนด์ออนไออีกเดี๋ยวต้องไปนั่นอีกแต่ผมชอบพริกขี้หนูอย่างนี้มาก
อ๋อไปนู่น เนาะ
โอ้แต่แต่ต้นมันพริกเม็ดเม็ดเยอะมากเลยนะกูน่าจะซื้อต้นนี้มาเปิดไว้ที่ร้านว่ะ
เม็ดปลอมหรือเปล่าจับดูดิ
เพราะว่า แม่ว่ามันแพงมากเลยนะตอนเนี้ย
ไม่แพงอ๋อพริกขี้หนูแพงสิ
โลนึงก็สองสามร้อยบาทนะเว้ย
บางที่สี่ร้อยนะถ้าเป็นเม็ดจิ๋วๆอ่ะ
เม็ดอย่างเงี้ยแต่เม็ดอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยนะแต่อันเนี้ยคลองในน้ำสะอาดมากนะแปลกไหมหรือว่ามันเป็นที่อะไร
อืม ไม่
โรงงานก็อ๋อโรงงานมันอยู่ฝั่งนู้นลงไปใช่ไหมฝั่งไปทางฝั่งฝั่งมหามหาชัยฝั่งแม่กลองฝั่งนู้นไง
ใช่อันนี้ไม่มีโรงงาน
ฝั่งนี้ไม่มีโรงงานแต่น้ำสะอาดมาก
แล้วมันมีพวกนี้มันก็ช่วยให้น้ำสะอาดนะอันนี้สลัดคาวน้ำเดือดแล้วหนูมาสลัดคาวกุ้ง
เดี๋ยวนะ วันนี้เราจะมาทำพล่ากุ้งขั้นตอนอะไรไม่รู้คุยไปเรื่อย
คุยไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก
แกะกุ้ง
ไม่ใช่เหมือนจะแบบว่าหลักการง่ายๆเราอ่ะไม่ได้สนใจเรื่องของการที่เราจะมาทำกับข้าวให้เราเรามากินข้าวฝีมือแม่ตุ๊กตาเนี่ยเรายังไงก็รู้แล้วว่าเขาคือเบอร์หนึ่งในการทำ ทำกับข้าวอาหารไทย
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนเข้าใจและยอมรับกันอยู่แล้วถูกไหมล่ะ ก็แค่นั้นพออาหารทำยังไงก็ช่างมันแจกสูตรเนี้ยสูตรเนี้ยมันมีความใจความสัมพันธ์แค่เรื่องเดียวเว้ยไม่อะไรไม่อะไรละ
เรื่องอะไรจ๊ะ
คือมึงก็มีกุ้งไซส์ใหญ่อย่างงี้
เฮ้ย
นึกว่าความสัมพันธ์เรารักกันไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ใช่แม่ต้องมีแม่จับโคตรเด้ง
อืมเนาะ
เด้งจัด
โอ้ยก็ฉันเด้งเก่งแล้วนะกุ้งเด้งกว่าอีกเว้ย
อื มชอบตรงนี้
แม่งมึงปั่นแบบมึงอย่าให้ทิ้งเลยนะเอาทุกเม็ดเลยนะ
คือหมดแล้วพวกคุยนะไม่ได้เรื่องหรอกอืม
อันนี้มะม่วงแม่จะซอยไว้ก่อนเลยใช่ไหม
แม่ใช้มะม่วงปลาตะเพียนนะลูกเพราะว่าฮะ
ฮะมะม่วงปลาตะเพียนมีด้วยเหรอ
เออ
มีนี่ไงมะม่วงปลาตะเพียน
มันคืออะไรแม่
ก็เนี่ยแหมเมื่อกี้นี่ไม่ถ่ายตอนแรกก่อน
อืมเฮีย
ลักษณะมันเหมือนปลาตะเพียนไงแล้วเนื้อมันจะแบบมันจะไม่เปรี้ยวปี๊ดเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้มันจะเปรี้ยว drop ลงมาแล้วมันก็จะกรอบกว่าเหมาะกับการเอามายำลูกแล้วเนื้อก็เยอะด้วย
เขามีขายไหมมะม่วงปลาตะเพียน
แม่เราไปซื้อที่ไหนมะม่วงปลาตะเพียนเนี่ย
มี ต้องตามตลาดเนี่ยก็บอกเขาขอซื้อเออวันนั้นใช้ลูกน้องไปซื้อตั้งใจจะพูดมะม่วงมึงเอาปลาตะเพียนมานะมึงอย่าเอายี่ห้ออื่นนะแม่งเลยไม่ได้มะม่วงหรอกได้ปลาตะเพียนมา
เอาปลาตะเพียนมา ลูกไปซื้อปลาตะเพียนมาให้
อืม
ได้ไปกี่ตัว
จบข่าวละครมาเลยจะว่ามันก็ไม่ได้ก็บอกแม่บอกว่าปลาตะเพียนก็เราพูดถึงมะม่วงอยู่ใช่ไหมเอาแม่ก็ไม่พูดให้เต็มอ่ะ
แม่ผิด
นี่ต้องทำแบบนี้ต้องเอากล้ามกุ้งมันต้องมาลวกก่อนแล้วเราค่อยแกะ
เออ
กล้ามกุ้งนี่กล้ามเนื้อเยอะมากนะ
เข้าขาธนบัตร
เออแล้วหาหาธาราบาทเลยว่ะ แต่ร้านอย่างเงี้ยผมว่าอาหารหลักๆฝั่งนี้แม่ขายปลาแม่น้ำเยอะไหม
ขายด้วยแต่ตอนนี้พวก
นะปลาน้ำเงินปลาม้าอร่อยมากเลยนะ
นะกระโดดนู่นเห็นไหมน้ำต้มแนมต้มแนม
ตกเลยไหมตกเลยไหม
โอ้ยพริกเพิกเนี่ยนะทำเป็นลูกโดดนะเลิศ
เออ
กะเพราตรงนั้นก็ปลูกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเราถ้าเมื่อถ้าแม่ทำตรงนี้เสร็จสับเรียบร้อยแม่จะทำสวนครัวข้างหลังลูกค้าสั่งอะไรอย่างแม่ก็จะวิ่งไปเด็ดมันอืม
ประมาณสี่ชั่วโมง
เลิกทำมาเถอะ
อืม
ช่วยไปทำกับข้าวเถอะ
เออ
คนก็เยอะชิบหายอยู่แล้วจะจะไปทำสวนผัก
ใช่
คนก็เยอะทำไม่ทำก็จะไปทำสวนผัก
โอ้ย อยากจะทำไอ้นั่นไอ้นี่โอ
ไปทำกับ้ข้าวนี่คนมาทำกับคนแม่ครัวมากี่คนแม่ที่เนี่ย
ย ตอนนี้มาสามคนตอนนี้ทั้งหมดมีเด็กหกคนเองตอนนี้นะ
หกคนจะตายแล้วคราวเนี้ยเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย
แต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแค่เรายังไม่ได้เปิดตัวนะคนก็เยอะน้องตังเขามาคุมที่นี่ให้ลูกบอกแม่ไม่ได้นะแม่ต้องหาคนเพิ่มมันจะมาใช้ตังทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้ไม่ได้นะ
ยังไง
จะไม่ใช่ถึงทุกสิ่ง
อันนี้คือลูกบด
ลูกชาย
ลูกบนกลับไปบ้านเพียโอ้ยเพียเขาบอก เออ แล้วเราก็จะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะเผื่อฉันจะดังมั่งฉันอยากดัง
ค่ะ นี่ยังไม่ดังอีกเหรอ
ช่วยก็
ดังจะแย่
คะ
ช่วยสนับสนุนฉันหน่อยนะ
เธอดังจะแย่ที่สุดในโลกแล้วค่ะ
อืม
แม่
นี่
น่ากินขนา
ให้ไวให้ว่อง
ด
มาแล้วจ้า
แม่ดูดิ น่ากินขนาด
เปิดพระอบพบกุ้งปิดไว้ก่อน
เมียกูไม่ไปที่นี่แล้วเมียกูจะนั่งแดกกุ้งแน่แล้ว ดู ดูนะอย่างนี้นะเอามีดมาเคาะนี้ดูตัวอย่างฮะเคาะป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกป๊อก ไอ้ตรงที่เราเวลาคนที่ดึงไม่ขาดคือตอนที่เราตัดตรงเนี้ย
โบไปเด็ดพวงชมพูมาสักดอกสองดอกด้วย
ข้อต่อมัน
เออ
เอาดอกอะไรนั่นอ่ะ
ดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู
ตายห่าแล้ว
ดอกอะไร
ไม่ได้อะไรดีแล้ววันนี้กูดูตรงอะเอาเอา
ปลูกทิ้งโอ้โหเก่งวะ นี่ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองโนตเอ้ยมาเราได้บุญ
นี่ได้ยินไหม ดูเป็นไงเป็นไง
เออมาดูมาดู
เราร้อนนิดนึง
มามาสิมาเป็นแฟนพี่ก็มาก็มาเร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่จะให้ละอายหัวใจโน้ตว่างจะมีไป
เฮียอะไรวะเนี่ย
จะทำงาน
วันวันแม่งงานไม่ทำมันจะร้องเพลงอย่างเดียวอ่ะ
จะร้องเพลงอย่างเดียวว่าจะเป็นนักร้องแล้ว
มึงเห็นงานที่ป่ะเห็นก็เดือดฟูดเฟสอ่ะ
อืม
มันเป็นโคโยตี้อยู่ข้างบนบูธกูอ่ะโอ้ยตายจะบ้าตาย
มันเที่ยวอ่ะ บอกตรงนะความฝันของแม่นะคือตอนที่โตใหม่ๆอ่ะใครถามว่าฝันอยากเป็นอะไรเพื่อนก็อยากเป็นหมอเพื่อนก็อยากเป็นครูเพื่อนอยากเป็นวิศวะพอหันมาถามที่ตุ๊กตาอยากเป็นอะไรหนูอยากเป็นหางเครื่อง
เนี่ย หนูอยากเป็น หางเครื่อง
อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวลำวงเอ๊ะมาใส่กระโปรงแล้ว
อืม ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรง
โอ๊ยแม่ดูรายการเถอะดูดูอีอีแม่
ไฟสลัวดูมันคืนเดือนแหลม
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
อาลาอาแหลม
นี่ออกไปตอนพอออกเทปออกก็ไม่ดูเขินตัวเองเหี้ย
หลวงพ่อโทรมาแล้วตอนนี้ซอยเสียงดัง
เออ นี่ตกลงมึงจะขายของแล้วมึงทำอะไรเนี่ยอืมเอาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ทำน้ำยำให้ดูนะ
ใช่
ได้เลยค่ะ
ว่าน้ำยำควรใส่อะไรก่อนหลัง
ค่ะ
ขอสาระหน่อยไม่น่าเชื่อว่าทำอะไร
เห็นไหมฟูยัง
ลักษณะไม่น่าเชื่อเนาะ
คือคือบางคนก็บอกว่าอยากให้ข้างล่างหอมคือมันไหม้ใช่ไหม
เออ
แล้วคนแม่งย่างติดเนื้อก็แค่มึงแงะเนื้อก่อนมึงย่างแค่เนี้ยแบบผมทำเนี่ยแค่เนี้ย
เออ แค่นั้นก็จบนะเขามีเทคนิคเพราะว่าเขาเรียนเทคนิคเหรอ
เออ เดี๋ยวเทคนิคไป ป้าคงเป็นเทคนิคมาเขาอีก
จ้ะ เออ
อันนี้คือ
เครื่องปรุงทั้งหลายแหละแต่แม่จะทำให้ดูก่อนนะว่าเราควรใส่อะไรก่อนหลังก็ทำไมแม่ออกไปให้มันมาเกะกะอยู่ทำไมวะเนี่ยมาดูแม่ทำน้ำยำดีกว่าเขาย่างกุ้งเสร็จแล้วก็เรื่องของเขาเขาไปพม่าแล้วไปย่างกุ้งโว้ย
อร่อยไหมฮะ
โอ้เล่นเองตบเองวะ
เออเหงาแหละ
อืมเอาละดูออกไม่มีใครคุยด้วย
ใส่อะไรบ้างแม่
เอาใส่น้ำ
มึงดูเอาพวกมึงดูเอา
แม่ก็พูดไปบอกกันนี้เลย
ใส่น้ำปลาหยอกเกลือลงไปนิดนึงน้ำตาลทรายนี่นะน้ำตาลทรายน้ำน้ำพริกเผานี่ อย่างนี้เลยก็ดูกุ้งตัวขนาดนั้น แล้วก็บีบมะนาวลงไปอันนี้ซ้ำมาคัน
ผ้านี่ต้องลดอะไรนำดีแม่
เปรี้ยวหวานกับเค็มเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มแต่จริงๆแล้วมันจะไม่โดดกันนะสามรสเพราะว่ามันมันไม่ใช่ยำมันเป็นผ้าแบบโบราณนะถึงใส่น้ำพริกเผาเราจะเห็นผ้าทั่วไปมันก็ธรรมดาไปใช่ไหมมันกินที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดผ้าแบบโบราณอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าเรื่องมันเยอะ
อ่า จ้ะ
ทำไมมันต้องใส่ลำดับขั้นนะแม่ถามหน่อย
อ่าคือ
มันคือเรื่องของกฎเหรอ
ใช่น้ำตาลกับน้ำปลาเนี่ยเราต้องคนมันเจอกันนะเดี๋ยวมันก็ละลายแต่ถ้ามันไม่เจอกันมันจะไม่ละลายพูดทำไมวะ กูว่าคนดูเขางงนะเนี่ย
เออกูงงดีมันดี
คำถามคือพอเอามาเทยำมันไม่เจอกันได้ไง
นี่นะให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้ก่อนเข้มเข้มจน
อุ้ย
แม่ทุกวันนี้มาเหี่ยวเพราะลมนี่นะแม่มาอยู่นี่ปกติแม่ตึง หูนะไม่ใช่อะไร <laughs> เห็นไหมนี่ใส่เรียบร้อยแล้วไม่เห็นจะไปทิ่มกับกล้องนู่นน่ะ พอมันเข้ากันเรียบร้อยหมดแล้วนี่นะมารักกันแล้วหอมแดงมาโอ้เขาปอกไว้ให้แล้วเรียบร้อยเราก็ซอยสิคะ
แม่ก็ซอยเก่งจังเลยเนาะ
ซอยเลยโอ้ยอายุป่านนี้แล้วซอยไม่เก่งก็ไม่ได้แล้วนะ
เนาะ
อืม
ฉันว่าโปรดิวเซอร์ช่องแม่แม่งไม่ต่อเราต่อเถียง
เออ ใช่แม่งถ่ายกันยืน
ใช่ป่ะแม่งเงียบปล่อยแม่พูดไปเลยไม่มัน
ยืนเหมือนสวดมนต์
ไอเดียวตาย
ไม่บอกละ
ไอเดียวตายใช่ไหม
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
เอาเอาเตี้ยจะไม่ใช่
เออเตี้ย
เตี้ยเตี้ย
แทบเบอร์เบอร์ตอง
มะนาวอีกหน่อยไหมอ๋อนี่ใส่นี่ใส่มะนาวไปแล้วนี่
เอาสิจ๊ะ
ใส่มะนาวไปลูกนึงเดียว
เออ
ไม่พอ
ไม่พอใส่อีกเดี๋ยวก่อนถ้า
เราต้องใส่อีกขอชิมหน่อย
คุณเก่งขั้นที่คุณมองก็รู้ว่าเปรี้ยวไม่เปรี้ยวเลย
ใช่
ไม่ใช่เธอดูนะถ้าเกิดคนทำกับข้าวไม่เป็นนะน้ำผ้าไม่เป็นอย่างนี้จะเจิงนอง
มันแห้ง
อ่ะ
ไม่อร่อย
ใช่ต้องเป็น
อ๋อ
มันต้องเป็นอย่างนี้มัน
คลุ
อันนี้เข้ม
ต้องไม่เจิง
ค
ข้น
นอง
ลุคลิกคลุคลิกนี่นะ
ทะลุคลิกเหรอ
อะไรนะแม่คารุคาลิก
คุกคิกไงบ้านนอกเขาเรียกคลุคลิก บ้านบ้านเดียว
แม่งเอ้ย
แซ่บอีหลีหลายอ้าว
บ่อยๆมันมันไปถึงว่าแม่มัน
อันนี้มันนะ มึงอะมันไอ้สัส
เออ
ชอบ <laughs> ครับ
ปรุงป้าลงไปบีบมะนาว
อืมเผ็ดเคี้ยวพริกเข้าไป
มันยังไง
อะไรวะเนี่ย อืมอร่อยแล้ว
อืมคนให้เข้ากัน
อะไร
อร่อย
เลิศ
ไปเลย
เดี๋ยวไปได้ความหวานของเนื้อกุ้งความมันของหัวกุ้งแล้วมันจะไปด้วยกันได้อย่างดีเหมือน
ผมว่าอะไรรู้ไหมถ้าเกิดคำผ้าเนี่ยอย่างแรกคือมันต้องไม่มีน้ำเจิ่ง
อืม
อ่า
เพราะว่าเราต้องการคำว่าสมุนไพรกินกับน้ำน้ำยำมันต้องติดกันเลย
มันไม่แฉะ
อ่ะ
ว่าแบบนี้เลยกรุณาอย่าทำมีน้ำด้วยดูหน่อย
หนูกุ้งไปไหนอะ
นี่ครับเก็บไว้ให้กันป้องกันแมลงวันไว้
อ๋ออ่ะหนูไปราดกุ้งเดี๋ยวแม่เอาอะไรไปช่วย
เอาไงอ่ะ
เอามันเอาอร่อยพอ
เอาไม่ค่อยมันเนี่ย
แก่
แก่แล้ว
ความจริงแก่แต่มันก็ได้นะ
รุ่นนี้ยังจะมา
เก็บปวดอ่ะ
เขาซอยเก่งเขาบอก
มามา
แล้วก็เก่งเหรอ
มามา
เขาซอยเก่ง
อืมรออยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหนื่อย
โอ๊ยปวดตับเอาไงก็เอา
กูว่าเสิร์ฟไปคู่กันดีกว่า
เออไปเป็นกระมังเนี่ย
เออไป
เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเปลือกมันมีความไหม้เดี๋ยวมันมันขมไง
ฉันไปเอาถ้วยมาให้นะ
อ่ะได้ได้
ดีจ้ะแม่ลมไม่แรงหรอ
แม่ผักผักเหี่ยวอะไรนะ
ลมสิคะที่นี่ลมดีดีลมจริง
ผักอะไรเหี่ยว
ผักละเหี่ยวดูหน้าแม่นี่
ไอ้เรื่องจริง
ตกปกติตึงมากเลย
แต่ว่า
มาอยู่นี่สองวันลมแรงเหี่ยวแบบนี้แหละ
เป็นเป็นพัดลม
นี่ยังไม่เคยย่นเลยนี่ฉีดโบท็อกมาเต็มที่แล้วรู้ว่าเนี่ย
วันนี้
นี่ก็ฉีดมาเต็มที่แล้ว
มีแต่น้ำมันหอยมั่งน้ำปลามั่งอยู่บนหน้าแม่เนี่ยโบท็อกยังไม่รู้จักเลยโอ้ย
นี่เลย ตอนนี้ก็คือกุ้งแม่น้ำสะดุ้งกับยำไอ้กับผ้าผ้าคือที่ไม่อยากเสิร์ฟลงไปเพราะว่าคือข้างล่างเนี่ยดูนะมันเราต้องเผาให้มันไม่ไหม้มันต้องมีกลิ่นมันจะไหม้อย่างงี้ไหมใช่ไหม
เออ เหมือนโอ้หอมจริงนะพูดแล้วเหมือนคนเมาไงไม่รู้
เออทำไม
โอ
เอายก้ไปวางนู้นสร้างสรรค์แล้วเอาไป
เอาไปไปสร้างสรรค์ไป
อืม
เสร็จอินเสิร์ตแล้วเดี๋ยวถ่ายกินเลย
มี creativity ยัง
เคลียร์แล้วเสร็จแล้ว
มาแล้วจ้า กุ้งเผาเจ้าสมุทรมาแล้วจ้า ป๊อดเต็มโต๊ะไปแล้ว
เต็มโต๊ะ
โอ้โห
เชิญค่ะ
ลูกชายเก่งนะลูกชายโอ้โห
ลูกชายจะรู้งานค่ะรู้งาน
รู้งาน โอ้โหหน่อยที่ลูกโอ้โหก่อน
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหไม่ทำอะไรหยิบไปก่อนแล้วคนเดียว
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อร่อยมากบอกเลย เอาครับ
เดี๋ยวเอามาให้กินกินได้สองที่
เอาแม่
แค่นี้พอแม่
แม่ตุ๊กตาเป็นไงไหนบอกซิว่ามันจะอร่อยยังไงเมนูนี้
ไอ้ยัง อ๋อ present นะคะ
พี่เจนนะคะอาเชิญฝั่งนี้ค่ะเชิญฝั่งนี้ค่ะคุณแม่เชิญค่ะ
present ค่ะค่ะค่ะ
ฝั่งคุณค่ะเชิญเลยค่ะ
อันนี้เรียกว่ากุ้งผ้าแบบโบราณนะคะเราจะใส่น้ำมันเผาด้วยแต่ สำคัญที่สุดคือตัวกุ้งนี่ต้องย่างต้องเผาให้ได้อย่างนี้น้ำมันเยิ้มๆแล้วก็นี่ก้นกระดกด้วย
ก็กระดก
อะไรกระดก
ก้นกระดก
กระดองกระดกนะครับ
กระดองกระดก
นี่กระดกกระดกนะฮะกระดกกระดกเลยฮะ
กระดองด้วยกระดอง กระดองกระดก
ก้นก้นอะไรกระดกแม่
ก้นกุ้งกระดกขึ้นมาด้วย
ก็กระดกมาด้วยแก
เออเนื้อมันเด้งไงอ่าเป็นเนื้อมันเด้งเด้งอย่างนี้เลยเออ
เนี่ย เดิมเนี่ยมันกระดกขึ้นมาเลย
อะไรที่กระดกคือดีหมด
กระดกขึ้นมาเลยเราจะทานโดยการที่นี่น้ำผ้าตัวนั้นตักกุ้งไปแล้วก็ราดเราจะไม่ราดมาเลยนะคะเดี๋ยวมันเขาเรียกว่ามันแฉะ
ไป
นะ
อะไรจ๊ะมันจะมันจะอะไรคะมันจะอะไรมันจะอะไร
มันแฉะ
มันจะแฉะโอ้โหมันจะแฉะเอาไว้ลูกกินเอา เอานี่หมดแล้วเหรอ
ทำไมไม่ให้แม่ตุ๊กตาประเดิมอ่ะ
เอาคนทำก็ชิมหมดแล้ว
ไม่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 คนทำเขารู้รสมาแล้วอยากให้คุณเออได้สัมผัสกับรสชาติที่แท้จริงด้วย
ไอ้ไอ้จุกกินหมดเลยเหรอเมื่อกี้กุ้งอ่ะ กินหมดแล้วเหรอเอาใหม่อีกเหรอ
กันไกลโอ้โหเนื้อมันเด้งขนาดนั้นเนาะ
ไกลเลยไกลเลย เออ
โอ้ใช้มือเธอไม่เป็นไร จบจบ
มือเลยแม่ใช้มือเลยมี
เออ ใครเห็นกล้องก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีสวัสดีค่ะโอ้ย
มือเลย ก็ ไม่ต้องปิดรายการนะปิดแม่งเลย ไม่ต้องดูนี่ดูนี่ดูนี่มึงต้องเริ่มจากการกินนี่เว้ยเมี่ยงคำเมี่ยงคำเนี่ยมึงรู้ป่าวว่ามันคืออาหารที่เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะมีรสชาติสูงที่สุดในโลกเขาเรียกว่ารสมิติของรสชาติไง
texture
flavor
หมดแล้วนะ
เมื่อไรกูอยากได้
เท่านั้นแหละ
กูอยากทุกอย่าง อืม
เป็นไง
อร่อยมาก อร่อยไหมแม่กงอร่อยมั้ย ยำนี่หรอ ก็ สุดท้ายนะร้านนี้ก็ความจริงมาเนี่ยไม่ต้องมารีวิวหรอกเพราะอร่อยอยู่แล้วเราสนิทกันอยู่แล้วด้วยอยากฝากแค่ว่าแวะมาแวะมาฝั่งนี้แวะมาลองชิมร้านนี้พี่ตุ๊กตาหน่อยเพราะว่าร้านนี้เขามาทำบุญเขาไม่ได้มาหาเงินถ้าหาเงินเขาไปอยู่ร้านเขา
อืมใช่ เออ
ร้านนี้เขามาว่าเจ้าวาดเรียนเชิญมาทำบุญ
รู้ไหม พูดจริงๆแล้ว
ไอ้นี่ก็ทำบุญ
ทำไปก็คิดถึงหลวงพ่อไปแน่ๆอยากจะเผาแล้วก็นะ
เขาตั้งใจมาทำบุญใช่ไหมพี่ตุ๊กตาอยากมาทำบุญก็แวะมาทำบุญแล้วก็แวะมากินข้าวเพราะว่าก็ช่วยช่วยวัดกันเต็มที่อยู่แล้วใช่ไหม
อืมใช่ ฝั่งตรงข้ามอ่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ขิงเลยอยู่ใต้สะพานลมเย็นๆที่นี่มีทุกสรรพสิ่งก็คือมีความสุขครบครันได้กินอาหารได้อิ่มท้องแล้วอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มปลาอิ่มปลาก็อิ่มเราก็อิ่มเนาะเออมีอาหารปลาไข่
ก็ถือแวะมาชิมนะใช่ ได้ แล้วแม่อยู่ร้านทุกวันเปล่า
ไปมั่งทางนู้นมั่งทางนี้มั่งเป็นนินจาลูกบ๊อบแวบแวบ
ก็เอางี้แล้วกันใครจะมาก็โทรมาหาก่อนแล้วกันแล้วก็แวะมาหาแม่ลูกตากันนะฝากมาชิมหน่อยที่ร้านนี้จะต้องมีกุ้งเผากับปลาแม่น้ำเพิ่ม
อืม ว่าแม่อยู่ที่ไหน อ่า
เพราะอร่อยมากต้องเพิ่มความปลาแม่น้ำนะมา
อร่อยมาก เห็นไหมลูกค้าบอกอร่อยมาก
ทำไมกุ้งปลาอร่อยจัง
ลูกค้าคน
กุ้งป้าตาทำลูก
ป๊าป๊าทำ
อันนี้
นี่ดูดูโอ้ไปไปเอาก่อนนะแล้วเดี๋ยว
ดูดูดูอุ้ย
ป๊าป๊าหนูรู้นะว่าป๊าป๊าแกมาส่งที่ร้านปลา
เจอกัน
อืมเขาก็อวยกันเอง
ไปขอบคุณมากนะจ๊ะแล้วเจอกันสีบ๊ายบาย
จ้ะ